เจอกันยามสายๆ กะพามาดูบรรยากาศพี่น้อง เออตอนสายๆกับบรรยากาศ ฟ้าหลัวพี่น้องเออวันนี้ก็วันที่สิบหกเนาะ สิบหกเอ่อมีนาคม เออใครจะรวยใครจะจน เออหรือว่าสิเป็นเฒ่าแก่ หรือว่าจะเป็นแก่เฒ่า เหมือนเดิมบ่หรือยังไง ก็เดี๋ยว รอดูพี่น้อง <laughs> เนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็ เลขออกเลขออกหวยออก เออก็ รอลุ้นกันไปพี่น้องเออเป็น เขาเรียกว่านั่นไหนล่ะคือ ความหวังเล็กๆน้อยๆ เออสำหรับไป เกษตรกร ชาวนาคนรากหญ้าของเราเนาะ เออก็ ซื้อๆกันไป เออนิดๆหน่อยๆแต่คือ ซื้อหวยนี่ผมบอกเลยว่า อย่าไปอย่าไปหวังอะไรมากมายพี่น้องเอออย่าไปหวังอะไรมากมาย เออเพราะว่า ส่วนมากมันมันไม่มีใคร มันไม่มีใครรวยเพราะหวยดอกพี่น้องไอ้ส่วนน้อยนะเออส่วนน้อยที่เขาจะรวยแม่นบ่คือ ถ้าดวงไม่ดีจริงๆนี่ ผมว่ายากพี่น้องยากที่จะรวยจากหวยจากลอตเตอรี่ เออเพราะว่า เรื่องหวยเรื่องลอตเตอรี่นี่ผมว่ามัน มันเป็นเรื่องของดวงพี่น้องเออมันเป็นเรื่องของดวง เออมันบ่คือ มันบ่คือเล่นไพ่เล่นไฮโลเนาะเออถ้าเล่นไพ่เล่นไฮโลน่ะคือมันยัง มันยังมีเทคนิคในการเขาเรียกว่าอะไร ในการโกงเอาอย่างซี่ซะ <laughs> เออแต่ว่า หวยเนี่ย คือมันมันเดาอย่างเดียวพี่น้องเออเดาอย่างเดียวเออต้องใช้บุญวาสนาอย่างเดียวเลย เออแล้วก็สำคัญก็คือต้องใช้เงิน <laughs> เพราะว่าหยังเพราะว่า มันต้องใช้เงินซื้อเนาะ <laughs> เออ แม่นบ่เพราะฉะนั้นก็ อย่าไปหวังอิหยังมากมายพี่น้องเออจาก เรื่องหวยเรื่องไอ้การพนันอย่าไปหวังอิหยังมากมาย เออ สู้ไอ้เฮา ใช้แรงเออมันสิอันนี้กว่าเออมันจะ มีส่วนที่มันจะได้เปอร์เซ็นต์ เออเปอร์เซ็นต์ได้ดีกว่าที่เฮาสิไปหวัง กับไอ้ พวกการพนัน เออเนาะเพราะว่าก็เห็นหลายคนพี่น้องเห็นหลายคน เอออะไรนะ ไอ้หมดเนื้อหมดตัวเออเป็นหนี้เป็นสิน เออก็หมดไร่หมดนา ก็มาก็หลายคนพี่น้อง เออคือกันกับไอ้ แม่ค้า แม่ค้าในตลาดด้วยกันนี่แหละพี่น้อง เออแต่ก่อนนี่ที่เขาขายของนี่ โอ้ใส่ทองเส้นเบ้อเร่อเบ้อเท่อเบ้อเต๋อพี่น้อง เออเพราะว่าอาชีพค้าขายนี่คือ ส่วนมากมันจะซื้อมาขายไปพี่น้อง เออ พอซื้อมาขายไปนี่ความเสี่ยงมันก็ คือมันคือความเสี่ยงมันน้อยพี่น้อง เออ ความเสี่ยงมันน้อย เออ อย่างน้อยๆนี่คือ อย่างน้อยๆเนี่ยมันมันก็บ่ขาดทุนพี่น้อง เออ เพราะว่าหยัง เพราะว่าถ้าถ้ามันขาดทุนนี่พ่อค้าเขาบ่เฮ็ดดอกพี่น้อง เออ คืออาชีพพ่อค้านี่คือ เป็นเป็นส่วนมาก เออ เปอร์เซ็นต์ส่วนมากนี่ร้อยละเก้าสิบเก้าเนี่ย คือต้องได้กำไรพี่น้อง เออ ซื้อมาร้อยหนึ่ง เออ ขายร้อยห้าสิบ ขายร้อยยี่สิบ ขายร้อยสิบบาทอิหยังแบบนี้ อย่างน้อยๆเนี่ยคือมันเท่ากับเฮาก็บ่ยอมขายขาดทุนดอก เออ มีไผบ่ล่ะซื้อซื้อของมาร้อยหนึ่งเออ แล้วไปขายเก้าสิบบาท มีบ่ ไม่มี แม่นบ่ ส่วนมากน่ะ ที่บอกว่าขาดทุนจริงๆก็ขายเท่าทุน เออ ซื้อมาร้อยหนึ่งก็ขายร้อยหนึ่งเออ อย่างน้อยๆมันก็ได้ทุนคืน เออ แม่นบ่ล่ะ เพราะฉะนั้นนี่ อาชีพเอ่อค้าขายมันมันจึง มันจึงเป็นอาชีพที่พอมีกำไรบ้าง เออ แม่นบ่ เออ แต่ว่าก็คือว่าเนาะ คือคนเรานี่พอมีเงินแล้วนี่ ก็อยากลอง เออ อยากเอาไปต่อทุน เออ โดยเฉพาะออนไลน์นี่พี่น้อง เรื่องไอ้อะไรนะ ไอ้สลงสล็อตอะไรพวกเนี้ย ผมก็บ่ได้เล่นบ่ได้หยังหรอก แต่เขาบอกว่าปั่นสล็อตแล้วก็เติมเงิน เออ พนันออนไลน์หรือหยังนี่แหละ เติมเงิน เออ เติมเงิน เติมเงินเข้าไปแล้วก็เอาไปปั่นเอาไปสล็อตอะไรไม่รู้อ่ะ เออ เอาไปแบบนี้ก็ คือการพนันนะพี่น้อง มันเราไม่สามารถเอาชนะมันได้หรอกพี่น้อง เออ คือถ้ามันติดแล้วนี่ ออกยากเลยพี่น้อง เออ ออกยาก เออ เพราะว่าการพนันนี่ผมก็เคยติดมาพี่น้อง เออ เคยติดมา เออ คือกว่าจะเลิกได้นี่คือ มันใช้ระยะเวลาพี่น้อง อืม เพราะว่าถ้าไม่ได้เล่นนี่ มันสิกระวนกระวาย คล้ายๆกับไอ้คล้ายๆกับไอ้สิ่งเสพติดนี่พี่น้อง เออ คือถ้าวันไหนไม่ได้เล่นเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบมันหนหวยพี่น้อง เออ คือมันมันผีพนันเข้าสิง เขาเอิ้นว่าผีพนันเข้าสิง อืม แต่ความจริงมันก็ มันไม่เกี่ยวกับผีสางนางไม้อะไรหรอก เออ มันเกี่ยวกับกิเลสของเรานี่แหละ เออ ความอยาก เออ ความอยากของเรา อืม แม่นบ่ล่ะ อยากได้ เออ คือพนันออนไลน์นี่คือเขามีเทคนิคพี่น้อง มีเทคนิค เขาใช้ เอ ไอ เขาเฮ็ดเป็นระบบ เออ คืออันดับแรกเขาก็จะล่อให้เราได้ซะก่อน เออ ล่อให้เราได้ซะก่อน เออ หลังจากนั้นก็ พอเราได้แล้วนี่ เขาก็เริ่ม เขาก็เริ่มกินเราคืน เออ พอกินเราคืนได้นี่ เฮาก็เริ่มเสีย พอเริ่มเสียนี่ เราก็ยิ่งตามทุน เออ แล้วเขาก็จะปล่อยให้เราได้บ้าง เออ เพื่อให้กระตุ้นให้เราแบบมีความอยากพี่น้อง เออ มีความอยากได้ เออ แล้วเราก็กะว่าจะเอาทุนคืนนั่นแหละ เราเฮาก็ลงทุนหนักลงไปอีกป่ะนี่ เพื่อที่จะเอาทุนคืน อืม เอาไปเอามามันก็กลายเป็นว่าเฮาเราทุ่มลงไปแทนที่เราจะได้คืนมา มันกลายเป็นว่าเฮาเสียพี่นี่ พอคนเราเนี่ยพี่น้อง คนเฮาเนี่ย พอมันเสียเงินเยอะๆเนี่ย มันยิ่งอยากจะได้ทุนคืนพี่น้อง อืม เพราะฉะนั้นเราก็ยิ่งอยากจะ เราก็ยิ่งต้องลงทุนหนักกว่าเดิมอีกทีนี้ เออ พอลงทุนหนักไปอีกทีนี้ ก็ยังเสียอีกอยู่ เออ คนเฮานี่มัน มันจะคิดว่าแบบนี้พี่น้อง นิสัยของคนเล่นการพนันเนี่ย มันจะคิดว่า ครั้งสุดท้าย เออ กล้าได้กล้าเสีย เออ หมดก็คือหมด เออ ได้ก็คือได้ นี่แหละ ปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละ ไอ้หมดก็คือหมดได้ก็คือได้นี่แหละ เออ สุดท้ายแล้วเนี่ย ทุ่มสุดตัวพี่น้อง เออ ทุ่มสุดตัว เออ เพื่อที่คิดว่ามันจะได้พี่น้อง แต่เป็นไดบัดนี้ บ่ได้พี่น้อง หมดเนื้อหมดตัว หมดไร่หมดนาหมดบ้าน เออ สุดท้ายตอนนี้ แม่ค้าที่สมัยตอน ตอนแต่ก่อนเนี่ย ใส่ทองเส้นเบ้อเร่อเบ้อร่า ตอนนี้พี่น้อง หน้าดำคร่ำเครียด หมดไร่หมดนา ติดหนี้ติดสิน อืม กลายเป็นหนี้เป็นคนหมดโตพี่น้อง เออ เพราะว่าการพนันเข้าสิงพี่น้อง เออ เพราะฉะนั้นน่ะ ผมถึงบอกว่า การรวยจากการพนันน่ะพี่น้อง อย่าไปคิดว่าสิเอาให้รวยพี่น้อง อืม ผมบอกเลยว่าซื้อลอตเตอรี่นี่ งวดหนึ่งน่ะ ผมซื้อแค่ใบเดียวพี่น้อง เออ ใบหนึ่งสองใบ เออ ใบละร้อย เออ อย่างมากก็หมดงวดละสองร้อย เออ คือซื้อไว้ลุ้นพี่น้อง คือผมไม่ได้ คือหลัก หลักการซื้อหวยผมนี่ ผมจะไม่หว่านสะพี่น้อง ผมบ่หว่านสะ เออ ผมจะแบบซื้อทิ้งๆไปพี่น้อง ไม่ได้เอาใจใส่อะไรมากมาย เออ เพราะว่าหวยนี่ถ้าเฮาเอาใจใส่นี่ มันหมกมุ่นพี่น้อง มันหมกมุ่น มันยิ่งอยากซื้อ มันยิ่งอยาก มันยิ่งอยากเสียเงินหลาย เอาจั่งซี้ซะ เออ เพราะฉะนั้นน่ะ หลักการซื้อเลขซื้อหวยนี่ของผมนี่ ผมจะไม่ซื้อเยอะ อืม คือผม ผม อีกอย่างมัน มันเป็นที่บุคคลด้วยนะเนาะ เออ คือผมบ่ค่อยมักเลขมักเบอร์ปานใดพี่น้อง เออ ผมไม่ค่อยชอบเลขชอบเบอร์เท่าไหร่ เออ เพราะว่าคือคน คนเฮานะ คือมันมีประสบการณ์มานะพี่น้อง มันมีประสบการณ์มาแล้ว เกี่ยวกับการพนันนี่ คือเราก็เลยเรียกว่ายังไง เรารู้แล้วนะ เออ เฮารู้แล้ว เออ แม่นบ่ ว่ามันเป็นแนวใด ว่ามันได้หรือไม่ได้ แม่นบ่ เพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้จักยับยั้งชั่งใจ เออ ก็คือกันกับไอ้ ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ ยาเสพติดนี่แหละ เออ ยาเสพติดก็ คนที่ไม่เคยลอง เออ คนที่ไม่เคยสัมผัส อืม ก็อยากรู้ อยากลอง เออ อยากเสพ แม่นบ่ล่ะ เออ แต่คนที่เขาเคยเสพ คือคนที่เขาเคยเสพนี่แล้วคือเขา มัน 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 มันก็แล้วแต่คนอีกอะเนาะ เออ บางคนก็เคยเสพแล้วก็อยากเสพอีกแม่นบ่ล่ะ แต่บางคนเคยเสพแล้วนี่ เขาก็แค่รู้แค่นั้นแล้วก็เขาก็พอ แม่นบ่ล่ะ เออ มัน มันส่วนมากมัน มันอยู่ที่ มันอยู่ที่ส่วนบุคคลเนาะ มันอยู่ที่แต่ละบุคคลซะมากกว่าเนาะ เออ ทุกสิ่งทุกอย่างอะเนาะ เออ เพราะว่าไอ้เขาเรียกว่าอะไร ความคิดความอ่าน เออ แล้วก็จุดมุ่งหมาย เออ แล้วก็ความประสงค์ อืม ของแต่ละคน เป้าหมายของแต่ละคน มันก็บ่คือกัน แม่นบ่ล่ะ เพราะฉะนั้นนี่ การที่จะบอกว่าคนนั้นคนนี้ เออ เฮ็ดแนวนั้นจั่งซั้นจั่งซี้มันสิดีขึ้น เฮ็ดแนวนี้มันสิได้ มันสิได้เงิน เฮ็ดแนวนั้นมันสิรวย มันก็ มันก็บ่เสมอไปพี่น้อง มันก็ไม่เสมอไป เออ มันมีหลายเหตุหลายปัจจัย เออ แม่นบ่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพิจารณาลองเบิ่งพี่น้อง เออ แต่ทีนี้ก็คือว่าเนาะ เออ คนเรามัน มัน มันมาจากร้อยพ่อพันแม่ เออ ความคิดความอ่านมันก็บ่คือกัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความแตกต่าง แม่นบ่ อืม แต่ก็คือว่าแหละเนาะ ก็สู้กันไปพี่น้องเอ้ย เออ สู้กันไป เออ ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไป คือว่าละบ้านนอกของนาเฮามันก็มีแค่นี้แหละพี่น้องเอ้ย นี่ แต่วันนี้เนี่ยระมัดระวังนะเด้อพี่น้องเด้อ เออ เรื่องฝนพายุ เออ มาย้ำมาเตือนอีกทีนึง เพราะว่ากรมอุตุเพิ่นก็บอกว่ามื้อนี้ อืม อาจจะมีหลังคาปลิวพี่น้อง นี่ ฟ้าหลัวพี่น้อง ฟ้าหลัวคือฝนสิตกนี่เบิ่งนี่ เออ ผมก็ว่านี่ห้วย ลมนิ่งๆแบบนี้นี่ไม่แน่พี่น้อง ใบไม้นี่ไม่ปลิวเลยพี่น้อง ใบไม้นี่นิ่งสนิทเลยนี่ เนี่ยบรรยากาศแบบนี้นี่อันตรายพี่น้อง ใบไม้ลมก็ไม่มี บรรยากาศร้อนอบอ้าว ฟ้าก็หลัวนี่ห้วย บ่แน่เด้อพี่น้องเด้อ อีสานด่านแรก เออ มื้อนี้ระมัดระวังกันด้วย เออ โดยเฉพาะเรื่องไอ้ฟ้าผ่าพี่น้อง เออ ฟ้าผ่าลมกระโชกแรงเนี่ย หลังคาปลิวเนี่ย เพราะว่าไอ้วันสองวันที่ผ่านมาก็อยู่บุรีรัมย์นี่แหละพี่น้อง อยู่ไอ้อำเภอห้วยลาด หลังคาพังไปยกหลังพี่น้อง เออ มุนไปยกหลังมันยกขึ้นทั้งแผงเลยน่ะ เออ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังให้ดีพี่น้อง เออ เก็บไอ้อะไรนะ เก็บไอ้ทรัพย์สินเข้าที่ให้เรียบร้อยพี่น้อง เออ ระมัดระวังเผื่อใจไว้พี่น้อง เออ เพราะว่ามันมานี่เฮาบ่ได้ตั้งตัวดอกพี่น้อง เออ ไม่รู้มันจะมาตอนไหน เออ แม่นบ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ระมัดระวังกันไว้พี่น้อง เตือนกันอีกครั้งหนึ่ง เออ วันนี้แหละ เออ หลังจากนั้นก็ มันสิหนาวพี่น้อง มันสิหนาว อืมก็เตรียมเสื้อกันหนาวไว้อีก <laughs> อ่ะโอเค พี่น้องเล่าสู่กันฟังไม่มีสาระอะไรมากมาย มาเตือนกันอีกหนึ่งวัน ซ้ำนี่แหละ